สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต่อจากคลิปที่แล้วที่ขุนตาลนะครับวันนี้เราจะไปกันที่ อ่างขางนะครับแต่จุดเริ่มต้นคงจะเริ่มต้นกันที่ป้ายของโรงเรียนวัดขวงเสงนะครับเดี๋ยวเราจะรอรถบัสสีส้มขึ้นไปฝางนะครับเดี๋ยวสักพักนึงคงมาแล้ว รถมาแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นรถแล้วนะครับก็ คิดว่าน่าจะถึงฝางสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ
ตะวันไปเก็บฝันสวยงามมาฝากไว้ ให้กับเธอที่แสนดีเก็บไว้ในหัวใจ คิดถึงกันเมื่อไรจะไปหา
เส้น
หยุดพักริมทางนะฮะเดี๋ยวเราแวะทานอะไร
ฝนในหัวใจมองออกไปเห็นไหมที่ปลายฟ้า มีชี
เดี๋ยวเราจะไปต่อนะฮะเดี๋ยวจะไป ฝาง
มาในแววตามีเพื่อน
ผู้ชมครับตอนนี้ถ้าดูนาฬิกาแล้วก็ประมาณสักแปดโมงครึ่งนี่ที่นี่มีอากาศหนาวหมอกยัง เต็มสองข้างทางเลยนะฮะ อันนี้ช่วยได้ครับแก้ความหนาว
นั้นต้องการลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
เพราะว่าใจต้องการเพราะรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึงเพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่งที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
ผู้ชมครับตอนนี้ลงรถบัสมาแล้วนะฮะลงที่ลงหน้าโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์นะครับเดี๋ยวจะมี คนมารับเราที่นี่ไปบ้านพักนะฮะ
เดินทางไปพร้อมกัน อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยหากใจนั้นต้องการลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
ตอนนี้เรามาถึงบ้านพักแล้วนะครับ <laughs> เราจะพักที่นี่ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วเราจะเดินทางขึ้นอ่างขางนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันยังไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาจะ เตรียมสำหรับกับข้าวอะไรต้อนรับเรานะครับ เจ้าครับนี่เจ้าของบ้านนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์เรามาอาศัยวันนี้นะครับ คุณ คุณอะไรนะฮะ คุณเพน คุณเพนบลัตนะครับน้องขิมของของเรานะฮะ
ตามดวงตะวันก็ยังคิดถึงกันเมื่อห่างไกล
เดี๋ยวดิฉันไปหาไปมอบ
ผู้ชมครับวันนี้เราบุกถึงในครัวนะครับน้องขิมจะทำอะไรให้เรากิน
มันมีอย่างเลย
ผมมีอะไรให้คุณผู้ชมดูนะครับเห็นไหมฮะน้ำมันพืชครับนี่แสดงถึงความหนาวเย็นนะครับ ถึงกับน้ำมันพืชตกตะกอนเลยนะฮะ ครับตอนนี้สำหรับกับข้าวนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะ หมูทอดนะครับน้ำพริกตาแดงอันนี้อาหารโปรดของตากล้องนะครับ ถั่วเน่าไก่ทอดแกง หวาย
แกงหวาย
แกงหวายนะครับรสชาติน่าจะอร่อย เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูนะครับ
เราจะเดินทางไปตามดวงตะวันไปเก็บฝันสวยงามมาฝากไว้ ให้กับเธอที่แสนดีเก็บไว้ในหัวใจ คิดถึงกันเมื่อไรจะไปหา
เส้นทางที่วกวนสับสนในหัวใจมองออกไปเห็นไหมที่ปลายฟ้า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อด้วยรถคันนี้นะครับ
ฟ้าพรมให้มาในแววตามีเพื่อนของเรา
ทุกเป็นสุข
นี่เรากำลังขับออฟโรดเพื่อที่จะขึ้นดอยกันนะฮะ จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายก็คือดอยไอ้ก็ผ้าห่มปก
ใจนั้นต้องการลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดโชคธานีก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นไปโลตัสเพื่อที่จะไปซื้อเสบียงนะครับสำหรับการ ตั้งแคมป์สนุกสนานกันค่ำคืนนี้นะครับ
คนคนหนึ่งที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
คุณผู้ชมครับนี่เรามาตลาดโชคธานี
ทุกเป็นสุขสันต์ในวันที่สดใส เดิน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติดอยฟ้าห่มปกนะครับตอนนี้กำลังจ่ายตังค์รถหนึ่งคันคนสี่คนหนึ่งร้อย สิบบาทนะครับ
เพราะหัวใจต้องการความรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึงเพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่งที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง อุทยานแห่งชาติตรงนี้แล้วนะครับแล้วตรงนี้เป็นจุดกลางเต็นท์ที่เราจะนอนกันที่นี่สำหรับคืนนี้ครับลูกผู้ชายอย่างพวกเรานะครับต้องให้ผู้หญิงเตรียมก่อนนะ
พวกเราจะเดินทางไปตามดวงตะวันก็ยังคิดถึงกันเมื่อห่างไกล
เดี๋ยวที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ เดี๋ยวที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ
พวกเราจะเดินทางไปตามดวงตะวันไปเก็บฝันสวยงามมาฝากไว้ ให้กับเธอที่แสนดีเก็บไว้ในหัวใจ คิดถึงกันเมื่อไรจะไปหา
เส้นทางที่วอกวนสับสนในหัวใจมองออกไปเห็นไหมที่ปลายฟ้า มีชีวิตสดใสมีรักพร้อมให้มาในแววตามีเพื่อนของ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรากางเต็นท์กันเสร็จนี่สัมภาระทุกอย่างบนรถนี่เราต้องขนไปไว้ที่เต็นท์นะฮะ ผมต้องทำหน้าที่หน่อยเดี๋ยวจะหาว่าพิธีกรไม่ทำงานนะครับ
เวลาให้ล่วงเลยหากใจนั้นต้องการลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
เพราะว่าใจต้องการเพราะรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึง
คุณผู้ชมครับเสบียงเราเยอะมากวันนี้นะครับเราจะกินกันจนถึงสว่างเลยนะฮะ
ที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
ที่การแบ่งมรดกกันนะครับ
คุณผู้ชมครับข้างหลังผมนี่ในระยะไกลๆประมาณสักร้อยเมตรนี่จะเห็นน้ำพุร้อนขึ้นสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ก็ มีการดัดแปลงเล็กน้อยนะครับให้ขึ้นเอง สวยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน
หากใจนั้นต้องการลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
เพราะว่าใจต้องการเพราะรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึง เพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่งที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
พวกเราจะเดินทางไปตามดวงตะวันก็ยังคิดถึงกันเมื่อห่างไกล
เดี๋ยวที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ เดี๋ยวที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ
พวกเราจะเดินทางไปตามดวงตะวัน ไปเก็บฝันสวยงามมาฝากไว้ ให้กับเธอที่แสนดีเก็บไว้ในหัวใจ คิดถึงกันเมื่อไรจะไปหา
เส้นทางที่วอก
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนดอกไม้นานาพันธุ์นะครับที่ ดอยอ่างขางนะครับหลังจากที่เราไปเที่ยวที่ น้ำ บ่อน้ำพุร้อนเป็นอุทยานวนอุทยานนะครับ
ทุกเป็นสุขสันต์ในวันที่สดใส เดินทางไปพร้อมกัน อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยหากใจนั้นต้องการลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
เพราะว่าใจต้องการเพราะรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึง เพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่งที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
ทุกเป็นสุขสันต์ในวันที่สดใส เดินทางไปพร้อมกัน อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยหากใจนั้นต้องการลืมความหลัง
ชมครับวันนี้เรามาจบสุดท้ายกันที่สวนส้มแห่งนี้นะครับ หลายที่เลยครับที่เราไปวันนี้สองคืนสองวันสนุกมากมายทีเดียวนะครับภาพที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับทริปหน้าจะไปที่ไหนเราคอยติดตามกันในตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ